ก็อันนี้จะเป็นเคสใหม่ของปูเป้นะคะที่จริงๆแล้ว เพิ่งเริ่มแนะนำน้องเขาไปได้ประมาณ1สัปดาห์นะคะก็คือจะเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันอาชีพหลักเนี่ยเป็นทนายนะคะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยน้องมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะแล้วก็ พักผ่อนน้อยมากเพราะว่าด้วยความเป็นทนายทำงานดึกนะคะ
ค่ะ
ก็แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยตอนนี้ก็คือขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแบบทานอาหารไม่ค่อยดีอะค่ะทานไม่เป็นเวลาด้วยก็ น้ำหนักก็ปาเข้าไป120 130ละแล้วก็พอดีมีโอกาสเจอกันก็คุยกันเรื่องสุขภาพปูเป้ก็เลยแนะนำตัว HRT กับ EXO ไปแต่ว่า HRT เนี่ยอาจจะต้องรอผลเลือดนิดนึงนะคะแต่ว่า EXO เนี่ยก็คือน้องโทรมาตั้งแต่3วันแรก
อืม
ตัว EXO เนี่ยน้องโทรมาบอกว่า หลับดีมากครับเจ๊คือผมแบบว่าไม่ได้หลับเลยก็คือปูเป้ให้ใส่นาฬิกานะคะแล้วก็จับ Deep Sleep ดูซึ่งก่อนหน้านี้น้องเขาก็ไม่ได้จับวันแรกก็ยังไม่เห็นผลพอวันที่2ที่3อะค่ะก็คือ Deep Sleep ก็คือเพิ่มแบบจากแบบ45นาทีเป็น2ชั่วโมงครึ่ง อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เขาก็บอกว่ามีวันที่เขาโทรหาปูเป้เนี่ยก็คือเหมือนแบบ ออกแนวน้องก็ตลกตลกน้องก็จะแบบว่า เนี่ยผมอ่ะกิน EXO แล้วผมกะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมจะขึ้นไปอาบน้ำนอนปรากฏว่าผมก็นอนอยู่ตรงนั้นถึงเช้าเลยครับอะไรอย่างเงี้ยคือหลับสนิทคือหลับแล้วก็แบบเหมือนหลับไปเลยโดยที่แบบว่า
<chuckles> <laughs> ค่ะ
ไม่ทันได้ขึ้นเตียง เพราะว่าเขานอนวันหนึ่งเนี่ยค่ะประมาณแค่แบบ2-3ชั่วโมงอะค่ะแล้วก็เลยจะมีปัญหาเป็นไมเกรนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตัว
อืม อืม
EXO เนี่ยยังไม่ทันแบบครบอาทิตย์ก็คือเห็นผลเลยนะคะแล้วก็ตัวแฟนเขาก็ทานด้วยก็หลับดีทั้งคู่ตอนนี้ก็หลับฝันดีทั้งคู่ค่ะก็เขาก็โทรมาขอบคุณว่าอ่ะเราแนะนำสิ่งดีๆให้แล้วก็
อืม อืม
เดี๋ยวรอผล HRT มาก็จะมาอัปเดตค่ะก็ดูน้อง enjoy แล้วก็ happy กับเจลล่ะก็ปูเป้ก็ดีใจในฐานะคนแนะนำค่ะ
ได้ ได้ค่ะนะคะก็ขอให้
ค่ะ
เข้าไปช่วยเขาได้ตรงจุดและขอให้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องเขาด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณ
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.